5 เคล็ดลับในการดูแลเครื่องปริ้นแบบ dot matrix printer นะครับหรือเครื่องปริ้นแบบหัวเข็มนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ 1ครับให้หมั่นทำความสะอาดเครื่องปริ้นนะครับทั้งภายในภายนอกนะครับอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งครับสาเหตุที่ต้องทำความสะอาดเครื่องปริ้นครับเนื่องจากว่าเครื่องปริ้นแบบ dot matrix printer เนี่ยเวลาเราใช้งานไปนะครับก็จะมีเศษฝุ่นนะครับหรือเศษผงกระดาษต่างๆ จากกระดาษต่อเนื่องเนี่ยครับเข้าไปตกค้างตามเครื่องปริ้นในส่วนต่างๆของเครื่องปริ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับหัวพิมพ์นะครับหรือแกนเลื่อนหัวพิมพ์นะครับแม้กระทั่งเมนบอร์ดนะครับซึ่งเศษฝุ่นหรือเศษกระดาษพวกนี้นะครับหากสะสมไปนะครับก็จะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับทำให้เครื่องปริ้นเนี่ยมีปัญหาในภายหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเซ็นเซอร์ร้องต่างๆนะครับหรือปัญหาไฟช็อตที่เมนบอร์ดนะครับหรือปัญหาหัวพิมพ์ตันก็ตามนะครับซึ่งการที่เราจะดูดฝุ่นเครื่องปริ้นได้อย่างน้อยเดือนละ1ครั้งเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาพวกนี้ได้ในระยะยาวนะครับแม้กระทั่งการเป่าฝุ่นนะครับถ้าสามารถทำได้ก็จะยิ่งดีกว่าการดูดนะครับเพราะว่าแต่ว่าการเป่าฝุ่นอาจจะต้องหาสถานที่ที่โล่งแจ้งนะครับแล้วใช้เครื่องที่เป็นเครื่องเป่านะครับเป่าเข้าไปนะครับการทำความสะอาดก็จะสะอาดมากกว่าการดูดฝุ่นครับ2ครับการทำความสะอาดแกนเลื่อนหัวพิมพ์นะครับดังภาพที่ผมจะขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ สาเหตุที่ต้องทำความสะอาดแกนเลื่อนหัวพิมพ์นะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยหากเราไม่มันทนั้นตัวจุดนี้นะครับมันก็จะทำให้หัวพิมพ์สายซ้ายขวาเนี่ยมีความฝืดนะครับมีโอกาสที่จะสะดุดได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดอาการร้องเซ็นเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดภายในเครื่องเสร็จแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆหาสเปรย์หล่อลื่นนะครับอย่างที่ผมโชว์อยู่นะครับก็จะเป็นสเปรย์หล่อลื่นช้างน้อยสีแดงนะครับเป็นการหล่อลื่นและป้องกันสนิมไปในตัวนะครับฉีดพ่นที่ตัวแกนเลื่อนหัวพิมพ์นะครับแต่ให้ทำการปิดเครื่องปริ้นก่อนนะครับแล้วก็ทำการโยกซ้ายโยกขวาไปมานะครับเพื่อทำให้แกนเลื่อนหัวพิมพ์เนี่ยมีความลื่นไหลและ smooth มากขึ้นนะครับก็จะช่วยลดปัญหาในส่วนของการสะดุดของหัวพิมพ์ไปได้เยอะเลยทีเดียวครับ 3ครับหมั่นตรวจสอบการปรับระยะหัวเข็มกับความหนาของกระดาษนะครับว่าตรงตามการใช้งานหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่คือประเด็นสำคัญครับสาเหตุที่ต้องทำการตรวจเช็คอยู่เสมอครับว่าตัวแกนเลื่อนหัวพิมพ์เนี่ยเราปรับตรงระยะความหนาของกระดาษหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับกระดาษเราใช้ 3-4 ชั้นนะครับแต่เราปรับคันโยกปรับระยะหัวเข็มเนี่ยไปชิดเกินไปนะครับก็จะเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะครับที่ทำให้หัวเข็มหักไวนะครับแล้วก็ทำให้กระดาษติดบ่อยนะครับเพราะจะสังเกตว่าเวลาเราปริ้นออกมาเนี่ยมันจะมีรอยดำปื้ดๆนะครับเนื่องจากว่าตัวหมึกเนี่ยมันอยู่ชิดตัวกระดาษเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมาตรฐานของเครื่องปริ้นแล้วปกตินะครับจะแนะนำให้ปรับตามความหนาของกระดาษนะครับซึ่งคันโยกตัวนี้มันก็จะไล่ตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 6 นะครับแล้วแต่รุ่นเครื่องปริ้นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ปรับคันโยกตัวนี้ให้ตรงตามความหนาของกระดาษก็จะดีที่สุดครับเพื่อลดปัญหาในเรื่องของหัวเข็มหักนะครับแล้วก็กระดาษติดด้วยครับ 4 ครับ เราต้องไม่ใช้งานเครื่องปริ้นเกินสเปคโอเวอร์ของเครื่องนะครับ อย่างเช่นนะครับในภาพนะครับเครื่องปริ้นของผมเป็นรุ่น LQ310 นะครับ หากเราใช้งานปริ้นต่อเนื่องมากเกินไปเนี่ยหัวพิมพ์ก็จะมีความร้อนนะครับ เนื่องจากสเปคเครื่องรุ่นนี้ไม่ได้ทำมารองรับงานที่หนักมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นหากเราทำงานหนักมากเกินไปเนี่ยส่วนต่างๆของเครื่องปริ้นก็จะเสื่อมสภาพไวขึ้นครับ เพราะว่าตัวสเปคของเครื่องเนี่ยไม่ถูกออกแบบมาให้ปริ้นงานหนักนะครับ หรือแม้แต่ปริมาณชั้นของกระดาษนะครับ บางครั้งเราใช้โอเวอร์ชั้นจนเกินไปเนี่ยแล้วเราไปกดหัวพิมพ์ให้ชิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆ หรือหัวพิมพ์เนี่ยเสื่อมสภาพไวขึ้นนะครับ ผมแนะนำนะครับการใช้งานเนี่ยให้หมั่นใช้งานให้ตรงตามสเปคของเครื่องปริ้นนะครับ หากเรามีการใช้งานนะครับให้ตรงตามสเปคของเครื่องปริ้นเนี่ยมันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องปริ้นไปได้นานทีเดียวครับ 5 ครับให้หมั่นตรวจสอบอาการผิดปกติต่างๆ ของเครื่องปริ้นอยู่เสมอครับ เพราะว่านะครับบางครั้งครับอาการเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เราเจอนะครับหากเราปล่อยละเลยไปนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยลุกลามบานปลายได้นะครับ แม้กระทั่งอย่างเช่นนะครับปริ้นออกมาไม่ค่อยชัดนะครับเราก็ดันทุรังใช้งานต่อไปนะครับ บางครั้งเนี่ยหัวเข็มมันเริ่มมีอาการอุดตันนะครับ หรือตัวขี้หมึกเนี่ยเข้าไปอุดที่รังหัวเข็มมากเกินไปนะครับ แล้วเรายังใช้งานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการคอยล์หรือกลไกภายในหัวพิมพ์เนี่ยช็อตนะครับลามลงเมนบอร์ดได้นะครับในบางรุ่นนะครับอย่างเช่นรุ่น LQ590 นะครับหรือ 2090 เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องนี้บ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับบางครั้งหากเราเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องทำการ ตรวจสอบสภาพเครื่องนะครับ ว่าพร้อมในการใช้งานหรือเปล่านะครับหรือทำความสะอาดเครื่องปริ้นดูก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่าละเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราหมั่นดูแลเครื่องปริ้นอยู่เสมอเนี่ยก็จะทำให้เครื่องปริ้นของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานอยู่กับเรานานขึ้นครับ และนี่คือ 5 เคล็ดลับในการช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องปริ้นแบบ dot matrix printer นะครับ ยังไงผมฝากไว้นะครับ หากเพื่อนๆต้องการเครื่องปริ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับ เรามีบริการให้เช่าทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับ เป็นเครื่องปริ้นแบบ dot matrix printer นะครับ เรามีตั้งแต่รุ่น Epson LQ310 นะครับ LQ590 นะครับ และ LQ2190 นะครับ แม้กระทั่ง Heavy Duty เครื่องปริ้นขึ้นไปนะครับ ที่ใช้สำหรับงานคลังสินค้าหรืองานต้องปริ้นต่อเนื่องยาวๆ 4-5 ชั่วโมงครับ เราก็มีเครื่องปริ้นแบบ Heavy Duty Support ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของทาง ซีอีโอตู๋นะครับ หรือทาง CS Solution Print ครับ